เสริมภูมิต้านทานหลายคนที่ กำลังมองหาสมุนไพรโรคตับนะคะโรคปอดการทางเดินหายใจหรือว่าระบบร่างกายของเราทำงานดีปอดทำงานดีนะคะตับทำงานดีเลือดดีนะคะความสมบูรณ์ของร่างกายของเราดีนอนหลับดีระบบหายใจภูมิแพ้พวกนี้ดีนะคะจะทำให้ระบบร่างกายของเราหรือระบบภูมิต้านทานของเรานั้นมีความแข็งแรงในร่างกายเพราะฉะนั้นณช่วงเวลานี้ดีที่สุดก็คือการที่ทำให้ร่างกายของเรานั้นมีภูมิต้านทานมีระบบเลือดดีนะคะแล้วก็ร่างกายของเราก็จะสู้กับโรคได้อีกหลายๆโรคที่อาจจะไปเจอในอนาคตนะคะปัจจุบันนี้หลายท่านนะคะถ้ารู้จักสมุนไพรหมอเส็งต้ามั่นใจว่าหลายท่านจะรู้จักสมุนไพรที่มีชื่อว่าโคยูวันนะคะ นี่คือโคยูวันกระปุกเหลี่ยม นะคะ กระปุกเหลี่ยมบรรจุ100แคปซูลนะคะ แล้วก็จะมีกระปุกกลม กระปุกกลมบรรจุ100แคปซูลเช่นเดียวกันนะคะ แบบกระปุกนี่มี2แบบต้องบอกเลยว่าตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะใต้ดูใกล้ๆไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะ ถ้าเกิดมองเห็นยาก็จะมองไม่เห็นแม่ค้า <laughs> และเหลี่ยมนะคะ อันนี้คือกระปุกกลม นะคะของบริษัท Morseng ไทยแลนด์เลยนะคะ นะคะ นี่กระปุกเหลี่ยมนะคะ นะคะนี่คือมี serial number ด้านบนนะคะ
เราจะกระปุก
ถ้าเหมือนกันถ้าของแท้ตรวจสอบได้คุณหมอก็จะรับประกันแต่ถ้าคุณลูกค้าไปซื้อทั่วไปที่ไม่ใช่ศูนย์ออนไลน์นะคะไม่ใช่ศูนย์หมอเส็งช้อปคุณต้าและไม่ใช่ศูนย์ประจำจังหวัดนะคะถ้าราคาของบริษัทนะคะก็คือ 1,200 บาทเนาะ เป็นราคาออกจากบริษัทจัดส่งฟรีและถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรเข้ามาที่ศูนย์ต้าได้นะคะก็คือที่ 088-295-6142 หรือเพื่อนๆทักไลน์มาได้นะคะ ไลน์ก็จะใช้เบอร์เดียวกันนะคะ 088-295-6142 ไม่ว่าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าเก็บปลายทางเราก็มีบริการทั้งสองแบบเลยนะคะนี่คือที่หมอเส็งช้อปคุณต้า ที่หมอเส็งช้อปคุณต้าสามารถ add ไลน์ ID ได้นะคะก็คือ @morseng426 นะคะก็คือมีแอดนำหน้านะคะสามารถเข้าไปดูได้สะดวกเข้ามาที่บริษัทเลยก็ดียิ่งดีเลยนะคะหรือถ้าไม่สะดวกเข้ามานะคะโทรเข้ามานะคะหรือส่งรถมารับก็ได้นะคะที่บริษัทนะคะ
ได้
ช่วงเวลานี้เราก็อาศัยช่องทางขนส่ง แล้วก็บริการช่องทางออนไลน์นะคะของต้าเองก็จะมีที่ LINE นะคะที่เพจ Facebook นะคะแล้วก็จะมีที่ Lazada ด้วยนะคะที่ LINE พิมพ์เข้าไปหมอเสร็งช้อปคุณต้าร์ที่เพจ Facebook หมอเส็งช้อปคุณต้าร์นะคะแล้วก็ที่ YouTube นะคะคุณต้าพนธิดา Channel นะคะนี่คือช่องทางดีๆที่เพื่อนๆคุณลูกค้าหรือว่าทุกท่านที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้ถามเข้ามาได้นะเกี่ยวกับเรื่องของ โคยูวันต้าฝากไว้นิดนึงถ้าใครที่ทานโคยูวันจะทานเพื่อป้องกันนะคะเช้า2แคปซูลเย็น2แคปซูลนะคะก็อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะคะเน้นเลยค่ะดื่มน้ำเยอะๆทานแล้วเสริม ให้ร่างกายของเราแข็งแรงระบบการทำงานการหายใจการนอนนะคะนอนหลับหลับสนิทหลับลึกนะคะกำลังแขนขาดีขึ้นภูมิแพ้นะคะคนไหนที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ไซนัสอยู่ก็จะดีคนไหนที่มีอาการนอนกรนกรนดังกรนหนักกรนหนักมากอะไรประมาณนี้นะคะก็จะลดลงได้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะอาจจะถามเข้ามาว่าสมุนไพรโคยูวันของคุณ Morseng นะคะมี เครื่องหมายอย.หรือรับรองอย.หรือเปล่านะคะเครื่องหมายอย.หรือรับรองจากองค์การอาหารและยาเนี่ยเราก็มีนะคะเลขทะเบียนอย.ก็คือ 19202146 นะคะขีด50004นะคะสามารถไปเช็คได้นะคะ สามารถไปเช็คได้นะคะไม่แน่ใจว่า จะมองเห็นหรือเปล่า <laughs> บอกไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวต้าจะลงภาพไปให้นะคะส่วนผสมของสมุนไพรกระชายก็ มีหลายชนิดด้วยกันคือมีส่วนผสมหลักสำคัญก็คือกระชายขาวนะคะเจียวกูหลานขมิ้นชันตังกุยนะคะแล้วก็เห็ดหลินจือแล้วก็มีปักกี้นะคะหัวซัวแล้วก็เกากี้นะคะอันนี้ที่คุณหมอบอกมานะคะแต่อื่นๆอีกมากมายนะคะต้องบอกว่าอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะส่วนของโคยูวันนะคะอย่างที่ต้าบอกว่ามีแพ็คนะคะแพ็ค3แบบ กระปุกกลมนะคะบรรจุ100แคปซูลแล้วก็เป็นกล่องบรรจุ60แคปซูล10แผงนะคะ10แผง6แผงแผงละ10แคปซูลเมื่อกี้ต้าบอกผิดนิดนึงต้องขอไปด้วยนะคะ6แผงแผงละ10แคปซูลนะคะแล้วก็ถ้าใครที่ต้องการป้องกันดูแลเร่งด่วนสร้างภูมิต้านทานเร่งด่วนต้องทานเช้า3เที่ยง3เย็น3นะคะแล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆถ้าใคร ทานเป็นแคปซูลไม่ได้ก็เอาน้ำอุ่นๆนะคะแล้วก็เอาแคปซูลมาใส่ไม่ต้องแกะแคปซูลทิ้งนะคะแคปซูลก็จะมีประโยชน์เหมือนกันนะคะคนคนคนพอละลายน้ำก็ อุ่นละลายน้ำอุ่นนะคะพอละลายน้ำก็ดื่มได้นะคะสำหรับท่านที่ทานเป็นแคปซูลไม่ได้นะคะแต่ถ้าท่านใดที่ทานเป็นแคปซูลได้ก็ต้องอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ยังมีอีกนิดนึงฝากไว้นิดนึงสำหรับคนที่ เพื่อนๆคุณลูกค้าหรือคุณผู้ป่วยท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของนอนหลับยาก นอนไม่หลับ หายใจไม่ค่อย สะดวกคล่องนะคะหรือบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ไซนัสก็ฝากไว้ 1 โคยูวันทานได้ 2 สตาร์ไลท์111 ทานได้นะคะ 3 ในเรื่องของการเสริมภูมิต้านทานอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือตัวขมิ้นชันตัวนี้นะคะ ทานได้ไม่เป็นอันตรายทานได้ต่อเนื่องทุกอย่างเลยนะคะเพราะสมุนไพรของคุณ Morseng นั้นคุณหมอจะมีส่วนผสมของสมุนไพรหลายชนิดด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นสมุนไพรหลายๆชนิดที่คุณหมอผสมเข้าไปก็คือหมายความว่า สมุนไพรนั้น นะคะสมุนไพรตำรับนั้นๆจะเกิดความสมดุลของระบบร่างกายของเพื่อนๆของคุณลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าการทานต่อเนื่องและจะอันตรายขออย่างเดียวดื่มน้ำเยอะๆนะคะสมุนไพรจะทำให้ร่างกายของเรามีความแข็งแรงและร่างกายของเราที่แข็งแรงก็จะขับสารพิษออกจากร่างกายนะคะก็คือมีการทำงานตามปกติของธาตุทั้ง4เกิดมา สมดุลเหมือนเดิมนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็คงจะต้องลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้นะคะสำหรับรายละเอียดหรือสาระดีๆที่ต้าจะนำมาฝากนะคะเดี๋ยววันต่อไปนะคะฝากเพื่อนๆติดตามนะคะสาระดีๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะช่องคุณต้าพนธิดาชาแนลค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ